พยากรณ์ดวงชะตานะคะประจำวันพฤหัสที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะอ่ะเรามาเริ่มเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าการงานนะคะการงานเนี่ยของเราเนี่ยในคนในวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าต้องอาศัยความเขาเรียกว่าอะไรความซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์หรือความยุติธรรมหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้การงานของเราเนี่ยมันไปราบรื่นนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีการเอาเปรียบเกิดขึ้นในการทำงานของเรานะคะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ต้องยุติธรรมนะคะแล้วก็อย่าไปซิกแซกอะไรมากตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีความเดือดร้อนในอนาคตนะคะเหมือนกับว่าเราทำวันนี้ ที่มันไม่ผิดพลาดหรือมันไม่มีปัญหาวันต่อไปเราก็จะไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะคะตรงนี้นะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าการเงินเราอ่ะถือว่าเป็นอะไรที่มีการวางแผนที่ดีนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าเราเราไม่ได้ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยมากนะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะบอกว่าจะบอกว่าพูดง่ายๆว่าอย่าพยายามที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าไอ้ที่จะรอให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่มันจะมีว่าเงินเราจะมีการเสียออกไปก้อนใหญ่มากกว่านะคะตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจให้ได้นะคะถามว่ามีเงินเข้าไหมมีนิดหน่อยแต่ถามว่าจะมีเสียมากกว่าที่จะได้นะคะตรงนี้นะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยจะบอกว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังนะคะกับคนที่หน้าตาดีนะคะเพราะว่าเราจะคาดหวังกับคนหน้าตาดีจะต้องเป็นอะไรที่รักเราอะไรกับเรามันไม่ใช่นะคะในดวงในวันนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าถ้าเจอคนหน้าตาดีอย่าไปหลงไหลเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะมาเกิดการผิดพลาดกันขึ้นภายหลังเพราะเอาง่ายๆว่ามันจะเป็นรักคุดซะมากกว่านะคะส่วนเรื่องสุขภาพนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีโดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะถือว่ายังสบายดีแต่อย่าไปประมาทนะเอ้ยฉันสุขภาพดีเดินพืชพลาดพืชพลาดหกล้มล้มลุกคลุกคลานไม่รู้เรื่องเลยนะคะอ่ะทีนี้ก็สำหรับคนที่ เกิดวันจันทร์ในวันต่อไปนะคะส่วนเรื่องของคำว่าการงานนะคะการงานตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าต้องระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะคะมันจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า ถ้ารีบร้อนเกินไปเนี่ยงานที่ทำเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ลุล่วงไม่ได้ดีนักนะคะแต่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยพยายามปรึกษาผู้ใหญ่นะคะอย่ารีบอย่ารีบที่จะ พพร่างพรูในคำพูดที่ออกไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดเลยนะคะเพราะตรงดาวของเราอ่ะการงานมันมีความเสียหายเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าทักษะในการพูดที่ทำให้การเจรจามีปัญหาได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องคนแทงข้างหลังนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าต้องมีสัญญานะถ้ามีการหยิบยืมเงินของเราหรือว่าเราจะต้องไปทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการหยิบเงินเงินของเขาหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้มันมีเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ได้ยากได้ง่ายคืนยากได้ยากคืนง่ายมันจะสลับกันนะคะ ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเราจะไปยืมเขาก็ให้เขามีสัญญาสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะมาแบล็กเมล์กันทีหลังว่าเอ้ยเพิ่มดอกหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถามว่าพลังการเงินถือว่าได้ง่ายนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของคำว่าความรัก จุดเด่นๆก็คือต้องระวังเรื่องของเขาเขาเรียกว่าความรักที่ถูกหลอกนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่ารักซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีความรักอยู่แล้วอย่าไปพยายามนะคะ อย่าไปพยายามที่จะหาความเดือดร้อนเข้าหาตัวนะคะ อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นยังไงรักเดียวใจเดียวก็ต้องดีกว่าที่จะไปรักสองเป็นรองคนนู้นคนนี้เขาไม่โอเคหรอกนะคะ เดี๋ยวจะพาให้มันมีปัญหากันได้นะคะ ตรงนี้นะ ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยก็คือต้องให้ระวังเรื่อง ต่อมน้ำเหลืองหรือช่องท้องเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นไม่ค่อยน่ากังวล เพราะนั่นก็ ดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแผลแล้วก็ติดเชื้ออะไรตรงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะ ส่วนเรื่องของคำว่า คนที่เกิดวันอังคาร นะคะ ในวันต่อไปเลยนะ คนเกิดวันอังคาร ส่วนเรื่องของการงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะมีเกี่ยวกับต่างชาติ หรือไม่ก็เกี่ยวกับธุรกิจใหญ่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือการเจรจา มันจะมีผู้คนหลายสัญชาติที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา อาจจะพูดง่ายๆมันเป็นการวางแผนนะคะที่ดี ถือว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะในวันนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่อาจจะมีเรื่องของคำว่าได้เม็ดเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่ก็จะบอกให้ฟังว่ามันจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยไปกับเพื่อนฝูงตรงนี้ก็คือต้องระมัดระวังไม่จำเป็นจริงๆอาจจะเลี้ยงมินิอย่าไปเลี้ยงใหญ่โตมโหฬารเอาให้มันสำเร็จให้เรียบร้อยก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบว่าโอ้โห หน้าใหญ่กว่าปกติไม่ต้องรีบนะคะอะไรที่มันยังไม่ได้แบบว่าแน่นอนอย่าเพิ่งนะคะใจเย็นๆนะคะส่วนเรื่องของความรักก็คือ จะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเพศหญิงอาจจะได้พบในต่างแดนก็คือคนต่างชาติเนี่ยอาจจะมีมีเกณฑ์ได้ ได้ได้ได้คุกคีหรือได้พบปะกับเขาเรียกว่าต่างชาติต่างภาษาได้นะคะส่วนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะได้คนรักที่ถูกใจนะคะแต่ก็คือควรระวังไว้นิดนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีความรักอยู่แล้วก็อย่าให้ความรักของเรามันจืดชืดนะคะหอมแก้มวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะตรงนี้นะ ส่วนเรื่องของว่าสุขภาพสุขภาพก็ถืออาจจะมีเรื่องเครียดๆนะคะแล้วก็อาจจะมีหนักสมองบ้างแล้วอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับแค่นั้นนะคะไม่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 ได้เป็นอะไรมากมายอาจจะแบบนอนกรนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็มีเรื่องของคำว่าเป็นไมเกรนได้บ้างบางส่วนนะคะไม่ได้เยอะนะคะอ่ะทีนี้ก็จะเป็นของคนที่เกิดวันพุธนะคะการงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะตรงนี้นะถือว่าการเจรจาเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอาจจะแบบว่าติดขัดในการเผชิญหน้าหรือการเจรจาอะไรกับใครจะบอกว่าเลยว่าเราระมัดระวังคำพูดของเราถ้าไม่จำเป็นนิ่งๆปล่อยให้คนอื่นเขาพูดไปนะคะแต่ถ้าเขาพูดไม่ได้ยังไงแล้วสู้เราไม่ได้เราก็ค่อยๆพูดไม่ต้องรีบนะคะการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอาจจะมีการช่วยเหลือกันได้นะคะสำหรับคนที่สายอาชีพที่ลักษณะว่าต้องเป็นผู้ช่วยเหลือพยาบาลหรือไม่ก็เป็น พวกประกันหรือพวกบรรเทาสาธารณภัยหรือผู้ช่วยอะไรเงี้ยพยายามนิดนึงอะค่ะคำพูดของคุณเนี่ยมันมันเป็นลักษณะว่าเหมือนกับเป็นการรักษาเนี่ยคุณอาจจะต้องใจเย็นนิดสักนิดนึงนะคะจะทำให้ผู้ที่อยู่ร่วมกับคุณเนี่ยเขารู้สึกดีนะคะตรงนี้นะ ส่วนเรื่องของคำว่าการเงิน ปัญหาเรื่องการเงินอาจจะเขาเรียกว่าเหมือนอาจจะมีเรื่องของคำว่าอาจจะหมุนเงินไม่ค่อยทันสักนิดนึงนะคะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะคะแต่ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าอะไรป่ะ เขาเรียกเหมือนกรรมตามทันอะเหมือนว่าแบบแบบเราซิกแซกมากเกินไปตรงนี้มันก็เลยทำให้อาจจะแบบว่าการเงินไม่ค่อยโอเคหรืออาจจะถูกคนขโมยเงินก็ได้นะคะตรงนี้นะแล้วก็ส่วนเรื่องของความรักก็จะถือว่า อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าการเผชิญหน้ากับความรักที่ที่ไม่สมหวังนะคะจะบอกว่าอะไรป่ะอย่าไปซีเรียสผู้ชายหรือคนบนโลกใบนี้สังคมบนโลกใบนี้มันมีเยอะแยะมากมายก่ายกองที่คุณให้คุณเลือกนะคะคุณอย่าไปสนใจกับไอ้รักเก่าๆหรือความรักที่มันไม่โอเคนะคะตรงนี้นะคะถ้ายังไงแล้วเนี่ย อย่าไปลุ่มหลงมากนะคะส่วนสุขภาพก็ อาจจะมีการเข้าโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินก็ได้แบบกระทันหันนะคะอ่าสำหรับคนเกิดวันพฤหัสการงานช่วงนี้นะคะก็อาจจะรู้สึกเบื่อๆหน่อยอย่าเพิ่งตัดรีบตัดสินใจลาออกนะเพราะว่าในดวงเนี่ยมันมันจะมีเกณฑ์ลามันจะมีเกณฑ์ออกจากงานอยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเผื่ออาจจะได้อะไรฟุกๆเข้ามาง่ายกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่พยายามนิดนึงกระตือรือร้นนิดนึงมันจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรานะคะตรงนี้นะอย่ารีบนะคะเดี๋ยวนี้งานหายากนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ต้องอดทนนิดนึงนะคะหรือถ้าเกิดว่าอาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยก็บอกว่าอย่าลงเยอะลงน้อยๆค่อยๆลงทยอยทยอยนะคะตรงนี้นะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยถ้าเป็นสาวโสดเนี่ยก็ก็ก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งเลิกจากอะไรเพิ่งเลิกลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใจเย็นๆเดี๋ยวก็จะมีรักใหม่เข้ามาแล้วรออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็จะมีความรักใหม่ๆแล้วเพราะว่าคุณเกิดมาเป็นคนหน้าตาดีเพราะฉะนั้นคนคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะกำพร้าความรักนะคะตรงนี้นะส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าให้ระวังเรื่อง สภาวะจิตใจมันมีการบั่นทอนความรู้สึกเฉยๆนะคะแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเดี๋ยวคุณก็แก้ไขได้วันสองวันนะคะตรงนี้นะอ่าส่วนคนที่เกิดวันศุกร์การงานช่วงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มีความสามารถค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าพบปะผู้คนแล้วก็มีความสำเร็จนะคะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ในอดีตที่เกิดขึ้นแล้วก็มาพบปะกันอีกรอบหนึ่งถือว่าสำเร็จแน่นอนนะคะตรงนี้ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่มีทิศทางที่ดีนะคะถือว่าไม่ค่อยน่าหนักใจสักเท่าไหร่นะคะคือเอาง่ายๆว่าตอนนี้การหมุนเงินที่ราบรื่นมีการคล่องตัวเกิดขึ้นนะคะถือว่ายังพอได้เก็บได้ใช้ในยามฉุกเฉินได้บ้างนะคะส่วนเรื่องของความรักก็ถือว่า ยังพอที่จะมีวี่แววนะมีใครจะวิ่งเข้ามาปักหลักฐานกับเราสักนิดอ่าไม่ไม่ได้เยอะนะคะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยแต่มันถึงว่าระวังเรื่องทะเลาะกันมากกว่านะคะตรงนี้นะสำหรับคนที่มีรักอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องดูใจกันอยู่ก็รอไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องสุขภาพเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีมีความเครียดอาจจะแบบว่าปวดประสาทเล็กๆน้อยๆนะคะตรงนี้นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ส่วนเรื่องของการงานนะคะคนที่เกิดวันเสาร์การงานเนี่ยถือว่าเป็นอะไรเนี่ยช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยราบรื่นนักอาจจะต้องมีการพ่ายแพ้บ้างในการที่อาจจะต้องมีการประมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะใจเย็นๆนะคะการเงินก็ยังมีต้องระมัดระวังเรื่องการเงินรั่วไหลก้อนใหญ่นะคะแต่ถามว่า มันเหมือนกับเรามีประเด็นนิดนึงที่เราต้องให้รั่วเพื่อที่จะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเหมือนอาจจะต้องเสียไปบางอย่างแล้วถึงจะได้บางอย่างกลับมาส่วนเรื่องความความรักเนี่ยคาดหวังอย่าคาดหวังมากเกินไปนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความรักที่ซ้อนหลายคนเพราะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ว่าคุณก็ต้องแบ่งความรักให้ทั่วถึงนะคะตรงนี้นะคะส่วนว่าคนโสดก็น่าจะมีคนคุณน่าจะแอบปลื้มใครอยู่ตอนนี้ก็คืออาจจะมีความหวังนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะตรงนี้นะ